สบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกคน นี่ก็วางท่อประปาหมู่บ้าน สิเอาน้ำไปใช้ นี่มันจะใกล้แล้ว สาหัสสากรรจ์เติบอยู่ 500 600 เมตร เพื่อสิฮอดบ้าน
ก็บ่ได้สิมาเฮ็ดโรงรถให้
ผู้ใด
โอ้ นี่ติดซากท่อน้ำเพิ่นอยู่กับมือสองมือแล้ววะ บอกความกัน
เฮ็ดแล้วก็เฮ็ด รื้อแล้วเฮ็ดใหม่นี่ มันสิได้น้อยกว่าเก่าเด้
น้อยกว่าเก่าเลยเนาะ เอาไม้เก่ามันก็น้อยกว่าเก่าตัว
น้อยกว่าเก่าหน่อยนึงเด้
เออ
บ่ได้ส่ำเก่าเด้
ส่ำเก่าบ่ได้แล้ว บ่เป็นเหล็ก ของเจ้าบ่เป็นเหล็กเนาะ
น้อยกว่าเก่า
เป็นเหล็กก็ต่อได้เลย ไม้มันต่อยากเลย
ต่อคืบสองคืบ
คืบสองคืบบ่ได้เด้อ
เอาประปา น้ำประปาไปใช้
เฮ็ดอิหยังเดี๋ยวนี้ คือถ่ายรูปถ่ายหยัง
ฮะ ท่อไอ้น้ำประปา เอาไปใส่พู้น หน้าพู้น สิเอามาแต่บ้านหนองเกาะ
มาเอาไปผู้เสียอยู่ เอาใส่ผมค่อยได้สิ
มา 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 สิไปไสล่ะ
ไปเอาเฟียง
ฮะ โอ้ เอาประปาหมู่บ้านไปใช้ ว่ามันไกลๆ เด้อพี่น้องเอ้ย พู้นบ้านหลังแดงๆ ไกลลิบเลย สาหัสสากรรจ์เติบอยู่
ผมบางๆ ตัวอยู่ทางโค้ง
คืออยู่ได้สิ
มันบ่เปียกบ่เปียก
เข้าซุมื้อนี่เลยสิ
บ่เฮ็ดทางมาเฮ็ดของเราที่ของหมดนะ ของงานของงาน เออ ปล่อยเขาขึ้นนี่
ปล่อยถิ่มเลยติ
เออ ปล่อยถิ่มเลยเด้อนั่น
ตอนแรกว่าสิเฮ็ด บัดผู้ใหญ่ว่า เดี๋ยวถ้าเฮ็ดเทื่อเดียวพร้อมกันเขาสิเหมาอีกนะ
เออ
รอบสองบัดนี้มิดซีรีเลย มันไปจังได๋ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดตัว ว่าสิต่อมาให้มันน่ะ บัดนี้ฮอดบ่ต่อซ้ำ ก็เลยบ่ได้ต่อมาจ่อย ว่าต่อให้มันลงไปหยังว่า โอ้ย ถ้าเฮ็ดเทื่อเดียวนี่กับของพี่หมายนี่ เพราะว่าเขาเฮ็ดบ่อพักนะ ช่วงนั้น
แม่น
ก็เลยหาเฮ็ดบ่อพักแล้ว บัดนี้สิเฮ็ด ว่าเขาเหมาเทื่อหลังมันเหมาสองรอบแล้ว อันนี้ต่อยคนใส่ซื้อ
อันนี้เริ่มเฮ็ดเลย
บัดนี้มันบ่มีคนเหมาเด้ เขาก็ถมมาเลย ถมมา ถมมา มันก็แล้ว มันต่อบ่ได้ดีปานใดเด้ เพราะว่าต่อให้คนใช้น้ำซื่อ
โอ้ ลืมเอากะคูมาใส่หินไปใส่สระงาม
โอ้น ท่งไฮ่ท่งนา
อย่าตายดิ เอ อ คนเขาไฟลุ่มนี่ จักเม็ดนี่ 100 400 เม็ดพอดี 600 เม็ด
ประมาณนั่นล่ะ
ฮะ 400-500 ละ จ้า แต่พวก 500 คนละนี่
500 ก็สั่งมาแล้ว 600 เม็ด
พอค่อยว่ากันใหม่สิ
บ่พอค่อยว่ากันใหม่
บ่พอไว้เห็นก่อน หมดนางอาบที่แล้ว ที่แล้วตัว
คลิปนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ FC ทุกคน
ต่อไปอีก
ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตามใหม่
เป็นเม็ดละ ข้อยซื้อมา
พ้อกันใหม่
ออกซอย
คลิปหน้า สวัสดีครับ